อ้าวโซนในสัตว์ <laughs> โซน
มันปักไว้ตรงไหนนะพี่
นี่นี่เออมึงเอา สัตว์
โอ้ยมดมดมด
ผมน่ะเหี้ยเป็นเหี้ยอะไร มึงทำรังมดแตกไอ้เหี้ยพญามดพิโรธไอ้สาวพวกมึงเนี่ย เนี่ยไอ้เหี้ยมึงทำพญามดพิโรธอ่ะไอ้สัส อย่าไอ้เหี้ย
อย่า
เชี่ย ยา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 
เดี๋ยวเย็นนี้แม่ นางพญามดจะไปแดกหัวมึงนะเถอะ
มียาหมอกฮือด้วย
เอ้ยตะตะอยากถ่วงเวลาหน่อยป่ะ เหี้ยอะไรสัส
<laughs>
เข้าตูดเลยสัตว์เอ้ย
มีคนบอกด้วย
เจ็บปะเจ็บปะ นี่กูโดนจัดยกมือเลยนะ
เชื่อเจ็บสัตว์อ่ะ ไม่ไม่โดนแก้มก้นในสัตว์โดนโดนเนื้อเหี้ย เหี้ย จุดเดิมกูว่าโอ้โห
เหงาอ่ะนนท์เล่นโล่ไหม
ไม่เล่น
เล่นดิ
เล่นแล้วตีนกู
กูเล่น double เอ เค
อี แอล ตรงนี้มันหนา
ครับ อ่อน
ขอลองเลงกระบอกนี้ได้ไหมพี่เท่ แม่นไหม
สโคปเท่าไหร่แล้วพี่
คูณสี่
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่คูณราคา
ราคาครับผมหมายถึงราคาพี่
โอ้โหไม่ไหว
พันมั้ง
หนักเหรอ
โอ้โหราคาเท่าปืนเกือบเท่าปืนเลย
โอ้โห
หนักหนักมาก
มาก
มันหนักไอ้บ้องข้างหน้า
อ๋อหนักบ้องนี่หว่า
หนักบ้อง
เห็นกลุ่มกรุงเทพไปปิ้น
อ๋อ
ปิ้นพีทีเป็นพลาสติก
ย่น บอลน้ำหนักย่นน้ำหนัก
โอ้เล็งยากเลยนะ
ลากยากยาก
เล็งยากอยู่ รู้แล้วทำไมเวลากูเล่นดากุนอฟแล้วกูยิงไม่โดนเล่นในเกม
นี่
ในชีวิตจริงแม่งก็เล็งยากเหมือนกันเนี่ย
เมื่อกี้ จากไหนวะเนี่ย
นี่
คน sniper ใช่ไหม
เอ่อ not not sniper พี ที ดับเบิลยู
อย่างแม่น อีกแล้วไม่ออกเปล่า โมแล้ว โอเคยิงพวกคนยิงเก้าได้นะ
สไนสไน
มาเห็นแม้แต่ตีนแล้ว
กิริสุด <laughs> ลูกใหญ่อะลูกใหญ่มาก
ยังไม่เห็นแม้แต่ตีนอ่ะอุ้ยสิเลย
<laughs>
อ๋ออยู่ท้ายคลองอ่ะสามจุดดักมันขึ้นมาได้เลย
เขาอยู่ลึกมากครับ
เอ้ยไม่ยิงแล้ว
ไม่แล้ว
<laughs>
สะดุดดี
โผล่หัวไปโดนสามจุดก่อน
เห็นเป็นหัวเลย
<laughs>
คือแบบเขาโผล่มาครึ่งตา
เนี่ย เขาเขาหยอดมาเป็นทีไหม
นี่มาตื่น
ระวังนะครับสไนนะครับ
โอ้
โอ้โห โคตรแม่น
นี่โอเค
อุ้ยระเบิด ระเบิดเห็นปะ มีพี่เขาไปชาร์จแล้วอะ
ไปไม่ได้
ไปปะ ไปปะเดี๋ยวพี่พี่ไปด้วย
โอ้โห แม่งยิงมาพอดีเลย
ไหนวะ
สัตว์เลย
ยิงคู่ ไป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 
เอาอีกลูกหนึ่ง
เฮ้ยมาไปไหนวะไหนขอลูกหนึ่งดิ
หมดเลย
อ้าวโธ่
ระเบิดดัมมี่ระเบิดดัมมี่ข้างหลังอะ
เบสเบสน่าจะอยู่ข้างหน้าไหนใช่เบสแล้วไม่รู้ว่า
ระเบิด โอ้ยเฮ็ด
ไอ้สัตว์ระเบิดไม่แตกด้วย
ดัมมี่ดัมมี่พี่
ใครไว้เบสต้องไม่ได้ปล่อยพี่ไปเถอะ
ไทเกอร์ไทเกอร์ออกข้างล่างที่หลัง
เฮ้ย
จบแล้ว
ใครไว้ใช่เบสอ่ะ
ระเบิดระเบิด
ไทเกอร์มันยิงไปไหนไม่รู้
ระเบิดสามลูก
ไปนู่น
จังหวะเบสมันโผล่แล้วนะไทเกอร์เราโผล่มายิงกันไปไหนวะ
ไม่ต้องแปลกใจที่ยิงออก
ดัมมี่พี่นะ
นี่อยู่ตรงนี้ไงมันเลยไม่โดนไง
แม่งมึงหันมา
ไอ้เหี้ยนี่เดี๋ยวกูฟัวโต้ใส่แม่งคานี่เลยเหี้ย
หันมาทำไมวะ
เย็ดเนินเนินเนิน โอ้อินฟิเตอร์สาม
อีวีตี้มีหนึ่ง
ออกไม่ได้
ไม่เป็นไรได้อีก ยิ่งเราวิ่งเขายิ่งไม่กล้าขึ้น
โอ้ยโดน ผมกระสุน
กูจะตายแล้ว